สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาตั้งข้อสังเกตกับท่าทีและคำพูดของคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะในเรื่องของเรือดำน้ำของกองทัพเรือนะคะว่าเปลี่ยนไปนะคะจากที่คุณสุทินเนี่ยเคยมีนโยบายว่าจะยกเลิกการต่อเรือดำน้ำจีนลำแรกนะคะและเปลี่ยนไปเป็นเรือผิวน้ำหรือเรือฟริเกตนะแต่ต่อมาเนี่ยเสียงค่อยๆอ่อยลงอ่อยลงจนที่สุดมาวันนี้เนี่ยนะคะคุณสุทินไม่ได้พูดเรื่องการเปลี่ยนเป็นเรือฟริเกตหรือเรือผิวน้ำเลยนะคะแต่พูดในทำนองที่ว่ามีโอกาสที่กองทัพเรือเนี่ยจะกลับมาได้เรือดำน้ำจีนนะอันนี้เป็นการตีความนะโดยระบุว่านะ การพิจารณาเรื่องนี้เนี่ยต้องยึด3หลักการนะคะก็คือเรื่องความต้องการของกองทัพเรือนะคะผลประโยชน์ของชาติต้องไม่เสียหายและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศโอ้โหพูดแบบนี้ค่อนข้างจะชัดเลยนะคะว่าในที่สุดแล้วกองทัพเรือจะได้เดินหน้าโครงการเรือดำน้ำจีนและเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์จีนฮะและเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะเดี๋ยวไปฟังคุณสุทินก่อนค่ะ
ผมก็อ่านนะอ่าน ก็เพิ่งได้รับมาแล้วก็จะต้องหารือกันเร็วๆนี้แหละ
อืม
ก็จะเชิญผู้เกี่ยวข้องโดยเฉพาะทางกองทัพเรือ ก็มาหารือกับฝ่ายนโยบาย กับฝ่าย ทางฝ่ายกฎหมาย ก็จะคุยกันว่าจะหาข้อสรุปอย่างไร
เห็น
แต่ว่าเท่าที่ เราอ่านดูก็คือท้ายก็ต้องจบที่ครม.
ครม. เห็นว่าทางกองทัพเรือส่งหนังสือไปถามความเห็นด้านกฎหมายกับหลายกระทรวงทบวงกรมนี่ยังไงฮะคือเพื่อเอาให้ชัวร์อย่างเงี้ยเหรอหรือว่าไงฮะ
ตั้ง
เท่าที่ผมทราบก็เป็นอัยการสูงสุดนี่แหละเป็นหลัก
ค่ะ
อย่างอื่นก็ยังไม่
อ่า
ทราบ อันนั้นก็เป็นอาจจะเป็นการถามความเห็น
อ่า
โดยไม่เป็นทางการ
อ่า
ต้องใช้เวลานานไหมครับก่อนจะเข้าครมทางกองทัพเรือเขาว่าไง
ก็ท่านผบ.ตร.ท่านไปต่างประเทศอยู่ท่านยังไม่กลับ ก็
อ่า
จะกลับพรุ่งนี้ เราก็จะรีบหารือกัน
อืม
ก็ไม่อยากให้นานนะถ้าจบได้เร็วก็อยากให้จบเร็ว
ประมาณเดือน
แต่ถ้ามันจำเป็นมันจบเร็วแล้วมันเสียหายก็จำเป็นต้องใช้เวลา
เอ๊ะจุดยืนของรัฐบาลหรือว่าตัวท่านเนี่ยยังเหมือนเดิมไหมคะคือจะไม่ต่อเรือดำน้ำจีนต่อแล้วก็จะ เปลี่ยนเป็นเรืออื่นหรือว่าจะกลับมาสู่การเป็นเรือดำน้ำจีนแล้วเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์จีนคะ
ยังไปถึงตรงนั้นไม่ได้
อ่า
เพียงแต่ว่าเราจะยึดอยู่3หลัก
คือ
หลักหนึ่งก็คือฟังความต้องการของกองทัพเรือ
ค่ะ
สองก็คือผลประโยชน์ของประเทศ ต้องไม่เสียหาย และสามเนี่ยถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่อยากให้กระทบกับ
ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเท่านั้นแหละ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ายึด3หลักนี่มันจะออกมาสูตรไหนนี่ก็
อืม
ดูอีกนิดหนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะเรามาตั้งข้อสังเกตกันนะคะว่าเรื่องนี้จะเป็นจริงหรือเปล่านะคะที่ว่าในที่สุดแล้วกองทัพเรือจะได้กลับมาต่อเรือดำน้ำจีนลำแรกและเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์จีน CHD 620 ค่ะที่มันมีสัญญาณแบบนี้นอกเหนือจากท่าทีของคุณสุทินแล้วเนี่ยนะคะยังเป็นอยู่ที่ยังมีสัญญาณจากความเคลื่อนไหวของกองทัพเรือด้วยนะคะเพราะว่าอะไรอย่างที่รายงานไปก่อนหน้านี้นะคะว่ากองทัพเรือเนี่ยได้ส่งเรื่องให้อัยการสูงสุดแล้วก็วินิจฉัยมาแล้วเมื่อวันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมานะคะว่า ไม่ว่าจะเป็นการขยายสัญญา ต่อเรือดำน้ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนพัสดุอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องเข้าครม.เพราะว่าเป็นสัญญา G2G ส่วนในเรื่องของการเปลี่ยนเครื่องยนต์เรือดำน้ำเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอัยการสูงสุดชี้มาว่าให้กองทัพเรือเนี่ยพิจารณาเองว่า เครื่องยนต์เรือดำน้ำแบบนี้เนี่ยมันเป็นสาระสำคัญของเรือดำน้ำหรือไม่ถ้าคิดว่าเป็นสาระสำคัญของเรือดำน้ำเนี่ยดังนั้นก็ต้องเข้าครม.ดังนั้นสรุปภาพรวมใน3คำถามที่กองทัพเรือส่งให้อัยการสูงสุดก็คือต้องจบที่ครม.ต้องเอาเข้าครม.แต่ว่ากองทัพเรือเนี่ยตอนนี้ไม่ได้จบแค่นั้นนะคะกองทัพเรือนะคะได้มีการส่งนะคะส่ง ร่างแก้ไขสัญญานะคะไปยัง7หน่วยงานนะคะเดี๋ยวพูดก่อนว่า7หน่วยงานเนี่ยมีอะไรบ้างนะส่งไปที่สำนักงานกฤษฎีกาเลยนะไม่ต้องรอว่าครม.เข้าครม.แล้วให้ครม.โดยรัฐบาลส่งเข้ากฤษฎีกาอันนี้ไม่ต้องกองทัพเรือ1ส่งไปที่กฤษฎีกา2ส่งไปที่สำนักงบประมาณ3ส่งไปที่สภาพัฒน์แล้วก็ส่งไปที่อัยการสูงสุดอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ส่งไปที่กระทรวงการต่างประเทศกระทรวงการคลังและสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะ7หน่วยงานทำไมต้องส่งไปเพราะว่าสิ่งที่กองทัพเรือส่งไปมันคืออะไรคือร่างแก้ไขสัญญาในการเปลี่ยนเครื่องยนต์เรือดำน้ำนะต้องบอกเลยนะคะว่าในจดหมายในหนังสือที่ทางกองทัพเรือส่งไปเนี่ยก็คือนะมีเรื่องของการ1แก้ไขข้อตกลงจ้างสร้างเรือดำน้ำนะ ที่เรามีสัญญากับทาง CSOC ของจีนซึ่งหมดไปเมื่อธันวาคม 2566 เพราะฉะนั้นนะก็ต้องขยายสัญญาต่อนะฮะสัญญาเดิมเราเนี่ยนะในส่วนของเรากับทางจีนเนี่ยเป็นปี2ตอนเซ็นสัญญาในปี 2560 และมีกำหนดว่าเดิมเนี่ยจะต้องต่อเรือเสร็จภายในปี 2566 เพราะฉะนั้นในเมื่อเดินหน้าโครงการต่อก็ต้องขยายเวลาออกไปนะเป็น 2560 ถึง 2570 นั่นคือขยายออกไปอีกประมาณ 4 ปีนะคะจาก 66 เป็น 70 66 67 68 69 70 4 ปีนะคะแล้วก็มีการแก้ไขสัญญานะคะว่า หลังการลงนามในข้อตกลงฉบับแก้ไขเพิ่มเติมแล้วเนี่ยทางบริษัท CSOC เนี่ยมีเวลาในการส่งมอบเรือดำน้ำให้กับกองทัพเรือไทยภายใน 1,217 วันนะฮะ 1,217 วันนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยที่มีความชัดเจนว่า มีแนวโน้มว่ารัฐบาลจะยอมให้กองทัพเรือเดินหน้าเรือดำน้ำจีนต่อและเปลี่ยนเครื่องยนต์เพราะอะไรเพราะอีกประการหนึ่งคือกองทัพเรือเนี่ยนะฮะได้ส่งนะเอกสารไปนะในการขอความเห็นจาก7หน่วยงานนะว่าการแก้ไขข้อตกลงจ้างสร้างเรือดำน้ำเนี่ยขอเปลี่ยนแปลงตราอักษรฮะตราอักษรก็คือยี่ห้อของเครื่องยนต์ดีเซลขับเคลื่อนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจากเดิมเป็นตราอักษรของ MTU รุ่น 16 V396 นะฮะ SE84-GB31L เปลี่ยนมาเป็นตราอักษร HND รุ่น CHD 620 V16 H6 นะฮะ อันนี้เนี่ยมันก็เป็นการชัดเจนเลยนะคะว่าตอนนี้กองทัพเรือเนี่ย นะคะพุ่งเป้าไปในเรื่องของการเดินหน้าโครงการเรือดำน้ำจีนต่อด้วยการ1ขยายสัญญานะออกไปอีก4ปี 1,217 วันและอันที่2ก็คือการแก้ไขสัญญานะคะเพื่อเป็นการเปลี่ยนเครื่องยนต์จาก MTU ของเยอรมันมาเป็น NHD หรือว่า CHD 620 ซึ่งเป็นเครื่องที่จีนผลิตเองนะ นอกจากนั้นแล้วนะก็ยังมีการ ขออนุมัติในการให้ผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยหรือผู้แทนผู้บัญชาการทหารเรือลงนามในข้อตกลงฉบับแก้ไขเพิ่มเติมนี้ด้วยการรับมอบอำนาจจากครม.ในการแก้ไขข้อตกลงนี้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่กองทัพเรือได้ทำเรื่องนะเอาร่างแก้ไขข้อตกลงเนี่ยไปส่งไปให้7หน่วยงานช่วยพิจารณาว่ามันผิดถูกอะไรยังไงรอบคอบไม่รอบคอบยังไงเนี่ยมันเป็นการสะท้อนแล้วนะว่ากองทัพเรือพุ่งเป้าไปที่การต่อเรือดำน้ำจีนลำแรกต่อไปโดยเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์จีนนะอันนี้มันก็เป็นไปตามข่าวก่อนหน้านี้นะที่ว่า CHD ขออภัย CSOC ของจีนเนี่ยเขาไม่ยอมนะคะเพราะว่าเขาต่อเรือมาครึ่งลำเขาลงทุนไปตั้งเท่าไหร่เขาเสียอะไรไปเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเขาไม่ยอมและอีกอย่างหนึ่งเขาประเทศมหาอำนาจด้วยนะนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมคุณสุทินถึงบอกว่าต้องดูเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยนะฮะอันนี้เนี่ยชัดเจนเลยในขณะที่กองทัพเรือเองเนี่ยก็ต้องการเดินหน้าเรือดำน้ำจีนต่อไปเพราะว่าอย่างที่เคยบอกนะว่าถ้ายกเลิกไปหรือว่าไม่ทำในยุคนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ปัดฝุ่นอีกหรือเปล่าแต่ให้รอดูนะคะอันนี้เป็นประเด็นที่กำลังจับตามองคือ รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยจะให้ต่อเรือดำน้ำจีนลำแรกลำนี้ลำเดียวหรือเปล่าตอนนี้มีข่าวว่าไหนๆมันยกเลิกไม่ได้และเอาเงินก็เอาคืนไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เดินหน้าต่อไปนะแต่ให้ลำเดียวแต่ถ้ากองทัพเรือต้องการจะได้เรือดำน้ำมาเพิ่มอีก2ลำให้ครบ3ลำตามแผนเนี่ยก็อาจจะพิจารณาของประเทศอื่นตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหบรรดาคนที่เป็นอาจจะเรียกว่านายหน้าหรือตัวแทนเนี่ยค่อนข้างจะคึกคักเลยมีความหวังว่าในอีกปี2ปีเนี่ยนะอาจจะมีการตั้งโครงการในการซื้อเรือดำน้ำใหม่นะจาก ตอนนี้เนี่ยนะที่เขาคึกคักกันเนี่ยก็คือเรือดำน้ำจากยุโรปไม่ว่าจะเป็นเยอรมันสวีเดนหรือแม้แต่เกาหลีนะเกาหลีใต้เนี่ยเรือดำน้ำเขาก็เป็นเขาซื้อเทคโนโลยีจากเยอรมันมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะนี่เป็นความหวังนะที่ ทางบรรดาตัวแทน เรือดำน้ำเนี่ยนะเริ่มขยับกันแล้วแล้วก็มีข่าวสะพัดเลยนะคะว่า ลำที่2กับลำที่3เนี่ยจะเป็นของประเทศอื่นนะคะไม่ใช่ของจีนแต่เรามาคิดดูกันอีกทีนะคะว่าถ้าเราได้ต่อเรือลำแรก เป็นของจีนสำเร็จเนี่ยนะคะแล้วก็เปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์จีนสำเร็จเนี่ยลำแรกแล้วนะคะแล้วเอามาใช้แล้วไม่มีปัญหานะแรกๆมันก็คงไม่มีปัญหาหรอกจีนเขาก็ต้องพยายามกดดันให้เราเดินหน้าเรือดำน้ำลำที่2และลำที่3เป็นเรือดำน้ำจีนนะฮะต่อไปอีกอันนี้เนี่ยต้องรอดูเลยว่านโยบายรัฐบาลของคุณเศรษฐารัฐบาลพรรคเพื่อไทยรัฐบาล ที่มีคุณทักษิณเป็น backup อยู่เนี่ยจะตัดสินใจอย่างไรนะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องเกมการเมืองระหว่างประเทศด้วยเช่นกันนะฮะ ดังนั้นในห่วงนี้นะเราจะเห็นการแสดงละครอะไรบ้างเล็กน้อยนะเพื่อให้เห็นว่า อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่กองทัพเรือต้องการหรืออะไรแบบนี้นะแต่ถ้าเราดูจากความเคลื่อนไหวของกองทัพเรือที่ส่งร่างแก้ไขข้อตกลงเพิ่มเติมไปให้7หน่วยงานพิจารณาเนี่ยอันนี้มันเป็นการชี้แล้วว่าแสดงว่ากองทัพเรือรู้แล้วว่าทางรัฐบาลจะยอมให้มีการแก้ไขสัญญาแก้ไขข้อตกลงนะให้เปลี่ยนจากเครื่องยนต์ MTU ของเยอรมันเป็นเครื่องยนต์ CHD 620 ของจีนนั่นเองค่ะแล้วก็มีการกำหนดนะคะว่าทุกเรื่องทั้งหมดเนี่ยจะต้องให้จบภายในเมษายน 2567 นี้เพื่อเตรียมนำเข้าคณะรัฐมนตรีในหลังจากนั้นก็ประมาณพฤษภาคม 2567 นะเพื่อที่จะมีการเซ็นสัญญาโดยผู้บัญชาการทหารเรือหรือตัวแทนฮะในนามของตัวแทนครม.นะคะเพื่อที่จะเดินหน้า โครงการต่อเรือดำน้ำจีน S26T ลำแรกต่อไป ถ้าเซ็นสัญญาพฤษภาคม 2567 นี้ก็นับไปอีก 1,217 วันฮะ3 ปีกว่าเกือบ 4 ปีนะเพราะฉะนั้น รอดูนะคะว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามที่วาสนาคาดการณ์จากความเคลื่อนไหวต่างๆของกองทัพเรือและท่าทีและคำพูดของคุณสุทินหรือเปล่าเพราะฉะนั้นมุมหนึ่งคนที่เชียร์ให้กองทัพเรือมีเรือดำน้ำก็อาจจะดีใจได้นะว่าโอเคในที่สุดก็เรือดำน้ำจีน1ลำก็คงจะได้โผล่ในอีก 3-4 ปีข้างหน้าแต่ลำที่2ลำที่3สัญชาติจีนเนี่ย จะได้ตามมาหรือไม่นะแล้วก็คงต้องรอดูว่าถ้าเป็นเรือดำน้ำจีนลำเดียวจะเอามาทำยังไงจะมาใช้ยังไงมันแล้วมันจะคุยกับใครรู้เรื่องถ้าในอนาคตเราไปซื้อเรือเยอรมัน หรือเรือสวีเดนหรือเรือเกาหลีอีก2ลำจะฝึกด้วยกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไว้รอดูกันอีกทีนะคะแต่เชื่อได้ว่าจีนเนี่ยถ้าเขาได้ลำแรกแล้วเขาก็น่าจะสู้ลำที่2ลำที่3ต่อแล้วก็จะมีโปรโมชั่นมีอะไรหรือเปล่านะอันนี้รอดูเพราะว่ามีข่าวนะว่าทางกองทัพเรือเขาบอกว่าเขาเจรจากับ CSOC เหมือนกันนะว่าถ้าเรายอมนะให้มีการเดินหน้าโครงการเรือดำน้ำจีนต่อแล้วก็เปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์เนี่ย CSOC จีนเนี่ยควรจะชดเชยเยียวยาให้เรามากกว่าที่เป็นอยู่นะ อย่างน้อยเนี่ยเรือดำน้ำมือสองเนี่ยควรจะมาให้เรายืมใช้หรือเอามาฝึกหรือว่ายังไงนะฮะเพราะเราในระหว่างนี้เนี่ย 3-4 ปีนะที่เราจะต้องรอเรือดำน้ำนะเท่ากับเราเสียประโยชน์ไม่ได้อะไรเลยเพราะฉะนั้นถ้าเดินหน้าโครงการเรือดำน้ำจีนต่อเนี่ยจีนควรจะต้องชดเชยให้เรามากกว่าที่เป็นอยู่ไม่ใช่แค่เรื่องอะไรอะไรเท่านั้นฮะเพราะฉะนั้นรอดูนะคะว่าในเมื่อถ้าในที่สุดมันจบลงที่เดินหน้าการต่อเรือดำน้ำจีนลำแรกด้วยการเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์จีนต่อแล้วเนี่ยเราจะได้ชดเชยอะไรบ้างอ่ะอันนี้เราจะติดตามอย่างใกล้ชิดขอบคุณและสวัสดีค่ะ